ด้วยอายุเราก็เริ่มอยากจะเที่ยวแล้วอะเพราะเดี๋ยวถ้าเราไม่เที่ยวตอนนี้เดี๋ยวไม่ไหวร่างกายเราไปไปไม่ได้ จะมานั่งเสียดายกันทีหลังก็เลยมีแนวคิดก็เลยเออพอมีเงินอยู่บ้างอะไรบ้างก็เริ่มหาช่องทางอันดับแรกก็ไปหารถก่อนก็ไปติดต่อว่าเพื่อนคนไหนก็ทำเรื่องรถซื้อขายรถอะไรพวกนี้ครับก็ได้รถมาคันนึงแล้วก็มาดูคลิปของพี่ออมหรือของทั่วไปใน YouTube นะครับเราก็ได้มาเจอน้องอาร์มคุยกับน้องเขาสองสามครั้งก็โอเคตกลงทำกับน้องเขาเนี่ยครับก็สวยงามดีครับ อุปสรรคมันก็มีอยู่มากมายบางที ปรึกษาปรึกษาเพื่อนปรึกษาอะไรก็ไม่ค่อยมีใครเห็นด้วยนะครับเขาว่าเฮ้ยมันจะไปลำบากทำไมเพื่อนๆบอกเออมันก็ไปนอนรีสอร์ทสบายกว่าแต่เราก็เอ้ยมัน แก่แล้วก็อยากจะลุยบ้างใช้ชีวิตในความฝันที่เราเคยอยากจะลุยก็ต้องทำตอนนี้ ตอนไปหาคุยกับน้องเขาก็บอกเขาว่าต้องการมีแอร์อ่างล้างล้างมือแล้วก็ยังใช้แอร์ได้สักสองวันประมาณนั้นนะครับอย่างอื่นก็ให้น้องเขาออกแบบให้เลยเพราะผมไม่เป็นอะไรมากคือขอแค่ใช้งานพื้นๆพอน้องเขาก็แนะนำเออพี่มีตู้เย็นหลักๆทั่วไปก็มีตู้เย็นมีไมโครเวฟน้องเขาแนะนำมีทีวีแต่ทีวีผมสมัยนี้ก็ก็ดูมือถือกันหมดแล้วก็เลยไม่จำเป็นก็เลยไม่ไม่ใช้ เตียงนอนเลยครับที่นอนเลยสีมันได้แล้วก็ผมลองนอนดูแล้วเออมันถูกใจกลิ้งดูแล้วสองสามรอบเออถูกใจมากถ้าได้ดื่มสักนิดนึงอะไรผมว่ามันเข้าท่ามันบิ้วบิ้วหน่อยเหล้าหรือไวน์อะไรก็ได้มันบิ้วบิ้วนิดนึงแต่ว่าเราชอบสีสดใสอยู่แล้วผมก็เออโอเคเลย ใช้เวลาอยู่สามเดือนกว่าๆประมาณนั้นครับทั้งงานไม้งานไฟแหลกอะไรพวกนี้ครับอยากเราต้องไปออกแคมป์สักครั้งหนึ่งว่าเรายังขาดอะไรอยู่ก็ต้องเราอยากได้อะไรก็เดี๋ยวต้องเพิ่มไปต่อจากตรงนี้ผมว่าน่าจะม่านเอาไว้บังแดดหน่อย <laughs> เพราะกลางวันผมดูแล้วแดดมันจะแรงหน่อยม่านนี้ต้องมาแล้วก็น่าจะเป็นออนิ่งโดยทั่วๆไปเอาไว้บังแดดอย่างอื่นก็น่าจะตามมาตามความจำเป็นที่เวลาออกนะครับที่ใช้งานจริงผมว่าเอาสักแถวสระบุรีเนี่ยครับใกล้หน่อยก็ลองลองดูถ้าไม่ไหวยังไงเราก็ยังกลับบ้านไว <laughs> ใช้เวลาเดินทางไม่ไกลผมพร้อมแล้วที่จะเริ่มออกเดินทางครับก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ จุดจุดแรกเลยที่ผมว่าจำเป็นในการใช้งาน
ครับ
ก็ ตู้เย็นเนี่ยแหละครับ มันจะเก็บ เอาไว้ ของ ของอะไรพวก ของเอ่อของสดบ้างอะไรบ้างแล้วก็น้ำบ้างอะไรบ้างอันนี้จำเป็นผมว่า
เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยพี่ศักดิ์ทำไมถึงเลือกใช้ตู้แบบนี้ กับตู้แช่พี่พี่พี่เคยเห็นตู้แช่ใช่ไหมที่เปิดฝาบนอ่ะ
ใช่ครับเปิดฝาบน
เออเราเราทำไมถึงเลือกนี้
ผมว่าอย่างนี้จะจะจุกว่าไม่รู้ความรู้สึกผมนะครับ
อ่า อ่าอ่าอ่า
ถ้าอย่างนั้นผมเห็น มันดูเหมือนแคบๆ
อือฮะ
แต่ผมว่าอันเนี้ยเออดู มันดูกว้าง
อันนี้อันอันนี้เราเราเน้นแช่น้ำใช่ไหมพี่เครื่องดื่มอะไรพวกนี้โซดงโซดาอะไรพวกเนี้ย
ดูน่าจะจุกว่า เน้น ใช่ น่าจะประมาณนั้นนะครับ
แต่พวกพวกปลาพวกเนื้อพวกหมูนี่มันมีมันมีที่เก็บน้อยหน่อยนะ
นี่ ใช่ครับมันมี
ช่องฟิตมันน้อยมาก
ใช่ครับ
นั่นแหละ
นั่นแหละครับก็
แต่ก็ดีนะมันกินไฟน้อยนะตัวนี้นะจุดเจ็ดคิวเนี่ยโอ้โหสุดๆจริง
ครับ ครับ ก็เนี่ยครับน้องเขาก็แนะนำ
ๆอ๋อ
ว่าเขาชอบแบบนี้ด้วยก็เลย
อ๋อนี่ อาร์มเขาป้ายยามาเหรอพี่ตัวเนี้ย
<laughs> โดน ต้องมนต์มาเลยผมชอบเลยชอบเป็นทุนเดิมเลยน้องก็มาแนะนำก็โอเคเลย
อ๋อเออเออ ใช่ใช่
นั่นแหละน้อง
มันก็โอเคอยู่นะเพราะหลายคนเอาไปใช้ก็จบนะตัวนี้
ครับ ครับ
อ่ะเดี๋ยวดูผมดูโครงสร้างด้านหลังนิดนึงพี่ไอตัวตัวกระจังอ่ะไอเขาเรียกอะไรผมเรียกไม่ถูกเออนั่นแหละระแนงระแนง
ครับ เนี่ยแหละครับ ระแนง
ครับ
เออน้องอาร์มเขาจัดให้จัดให้เขาที่แรกผมมองเฮ้ย
สวยมาก
มันเป็นคอนโดเปล่าวะเนี่ย
เออ
มันคล้ายๆหน้าต่างคอนโดแต่เออดูรวมๆก็สวยดี
ผมว่าอาร์มนี่เป็น interior ได้เลยนะเนี่ยการออกแบบนี่เขาไม่ไม่ธรรมดานะเขาออกแบบแต่ละคันของเขาเนี่ย
เขา ใช่ใช่ครับ ไม่เหมือนกันแบบแบบแต่ละ
โอ้แล้วออกแบบดีอ่ะเด็กคนนี้
ครับ นะ
สุดยอดจริง
แล้วยิ่งน้องเขา ไฟให้ใส่ไฟใส่อะไรก็แล้ว
ๆครับ
แหมยิ่งกลางคืนนะเออมันมันได้มันได้
ใช่ไหม
<laughs> ครับ นั่นแหละครับ
ครับ
น้องเขาก็จะมีตู้ไว้เก็บของ
ครับ
ให้เนี่ยครับน้องเขาจะมีวางตู้ไว้ให้
อือฮึ
สำหรับเราเก็บของ
ครับ
อุปกรณ์
อ๋อ
เนี่ยครับ
ใส่จิปาถะเนาะพี่เนาะ
จิปาถะครับ
ก็คือ แต่มันแต่มันกว้างมากเลยนะ
กว้างครับกว้าง เดี๋ยวต้องเนี่ยอะไรครับเดี๋ยวต้องจัดมุมดีๆเดี๋ยวเราต้องซื้อของมาใส่
ครับ ครับ แล้วไม้ที่ที่อาร์มเลือกใช้ให้พี่อ่ะพี่พอจะทราบไหมว่าเป็นไม้อะไรเขาบอกไว้เป็นไม้อะไรทำไมมันเงาขนาดนี้
เห็นเขาบอกว่าเป็นสนนอกนะสนนอกแล้วก็ขัดแล้วก็เคลือบด้วยยูนิเทน
สนนอก อือฮึ
เห็นน้องเขาบอกว่าสองสามรอบนะครับ
เออแต่มัน
อย่างมันเงา
มันเบามันเบาด้วยนะ
ครับ
เออน้ำหนักรถเนี่ยไม่หนักมากเลยแล้วมันสวยแล้วมันเงาด้วยอ่ะ
ครับแต่ผมว่าทำความสะอาดก็ง่ายด้วยอันเนี้ย
สนประสานนะฮะแบบตัวนอกนะครับ
ครับ ใช่เราทำสะอาดง่ายเช็ดง่าย
ใช่ เอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดได้เลยอะนะ
ใช่ครับจุ่มจุ่ม
ความสูงของเคาน์เตอร์พี่ศักดิ์ทำไมพี่เลือกเอาขนาดนี้หรือว่าอาร์มป้ายยามาอีก
เนี่ยครับ ไอ้น้องก็ออกแบบเลย
อ๋อ
คือผมมองว่าให้ลูกถ้าลูกมาด้วยให้ก็ปีนข้ามมาเลยไง
อ๋อใช่ใช่ใช่
จากด้านหน้า นะครับ
สมมติว่าพี่มีสี่คนนะ
ครับ
พี่มีสี่คนนั่งหน้าสองหลังก็สองเนี่ยมันสามารถคุยกันได้แล้วก็ยื่นของยื่นอะไรอย่างเงี้ยเออพี่ออกแบบดีอ่ะ
ใช่ ครับ ครับ
ผมชอบจริง
เนี่ยครับ น้องเขาจัดลิ้นชักให้ที่กระจุกกระจิกนะ
ๆอ่าฮะ
เนี่ยครับแล้วก็มีชั้นวาง
ครับ
เนี่ยครับแล้วก็มีเนี่ยตรงนี้ก็ได้นะเล่นนั่งเขียนนั่งเล่นอะไรได้
ใช่ นั่งแล้วก็ จอดฝั่งนู้นเข้าเป็นวิวนะพี่นะแล้ว
ใช่ครับเปิด
take view นะเปิดหน้าต่างนะ
เปิดได้แต่เดี๋ยวก็จะมีผมว่าผมจะใส่ม่านเพราะมันจะได้
โอ้โห
บังแดดหน่อย
เออกะว่าเป็นม่านยังไงเออผมได้ยินพี่บอกว่าม่านหลายรอบละแต่อยากจะรู้ว่าเป็นของพี่ดีไซน์ของพี่นี่จะเป็นม่านแบบไหน
แต่เวลา ผมอยากได้แบบ รูดๆอ่ะเดี๋ยวต้องไปดูร้านม่านเพราะของเราไม่เป็นนะครับ
อ่ะ อ่า อ่าอ่า
ก็ไปดูที่ร้านให้เขาแนะนำ
ครับ
เอาแบบ เอาถอดซักได้อะไรได้ประมาณนั้นนะครับ
ครับ อือฮึ
พอดูทรงแล้วบางทีอาจจะเลอะมั่งอะไรมั่ง
เป็นม่านรูดสไลด์เนาะ
ครับประมาณนั้นครับ
ครับผมอือฮึอือฮึ
เนี่ยครับ อันนี้น้องเขาบอกว่า มันก็
โอ้
สำคัญนะบางที
สำคัญนะ
สำคัญอ่าน้องเขา
อย่ามองข้ามนะไมโครเวฟเนี่ยพี่
<laughs> น้องเขาก็จัดเข้ารูปเลยนะครับใช่มันน่าจะใช้ได้หลายโอกาส
ใช่
นะครับเลยอ่าดีกว่า
ใช่ใช่เพราะบางคนนี่ใช้ในไซต์งานไซต์อะไรพวกเนี้ย
ครับ ครับ
เหมาะมากลูก
เนี่ยครับ
อืม
อืม
อ่ะต่อไปเลยครับพี่ศักดิ์ครับ
อ่าครับก็จะมีอ่าง
อ่า
อ่างอ่างล้างมือ
ซิงค์ ครับ
ซิงค์ล้างมือเนี่ยครับ
ครับ ครับ
ก็ขอให้น้องก็จัดให้หน่อยเพราะว่าบางทีเดี๋ยวนี้ก็ ต้องสะอาดกันนิด
ใช่ครับ
ต้องล้างมือหน่อยเราเรากลัวโรคกันเดี๋ยวนี้เราก็ต้องเอาหน่อย
อืม ครับ อืม
ครับ
ก๊อกแบบนี้หมุนได้ไหมพี่สวิตช์อยู่ตรงนี้เหรอ
เป็นก๊อก เอ่อปิดเปิดครับแล้วก็แล้วก็อะไรนะบิด
เออตรงนี้ใช่ไหม มันมันดึงได้ยกป่ะ
ดึงได้ยกได้
อ๋อ
เอียงซ้ายเอียงขวาได้นะครับประมาณนี้ครับ
อ่าฮะ อ๋อโอเค
ครับ
นะฮะก็เป็นซิงค์อลูมิเนียมนะครับก็โอเคอยู่
เนี่ยครับ ก็ ผมว่าใช้งาน
ครับ
ใช้น่าจะดีเลยละอันเนี้ย
แต่ตอนนี้ยังไม่มีถังน้ำนะ
ครับยังยังไม่ได้ลงยังไม่ได้ลงครับ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ติดตั้งถังน้ำ นะครับแล้วก็ข้างซิงค์นี่ก็จะเป็นที่วางของใช่ไหมพี่ศักดิ์
เนี่ยครับ ใช่ที่ที่วางของก็จุกจิกเนี่ยอันนี้ก็ที่เช็คกระจกนะครับผมก็มาวางไว้นี่ไว้ก่อน
อ่า ครับ
ยังมันยังไม่เรียบร้อยยังไม่ลงตัว
ครับไม่เป็นไรพี่ศักดิ์
ก็นั่ง ยังยังเรายังไม่ได้ออกอ่ะก็เลยยังไม่รู้ว่าอันไหนที่ต้องยังไงถึงจัดยังไง
อือฮึ ครับ ครับ
เนี่ยครับ
อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านบนด้านหน้ากันนิดนึงพี่เขาทำอะไรมาให้เราบ้าง นะฮะ
เออครับอันนี้เป็นช่องแอร์เดิม
ครับ
น้องเขาก็
แอร์รถยนต์นะอันนี้แอร์รถยนต์
ใช่แอร์แอร์ของรถเดิม
ครับ
น้องเขาก็ เป็นงาน built-in ให้เลยแล้วก็
ครับ
เอาช่องแอร์มาใส่ไว้ให้
ครับ
อันนี้ของเดิม ดีเลยล่ะ
ครับ
และอันนี้ก็วางของได้
ถ้าแอร์ตันจะทำยังไงพี่ศักดิ์
อ๋อน้องเขามีช่องให้ service ไว้เนี่ยเขาทำไว้ให้แล้วครับ
เปิดได้ใช่ไหมเปิดลงมาได้แผ่นแผ่นล่างคือเปิดได้
เปิดได้เปิดได้ครับ ครับ
แต่ก่อนที่จะเปิดแผ่นล่างแล้วอันนี้ทำยังไงพี่แผ่นเนี้ย
แผ่นไหนแผ่นนี้ครับ
ข้างล่างอีกล่างอีกอันหนึ่งเออเนี่ย
อ๋ออันนี้อันนี้ไม่ได้เปิดครับเฉพาะเปิดอันนี้ได้
เปิดหมายถึงว่าเปิดเปิดซ่อมมันจะสะดวกไหม
ใช่เปิดท่อมสะดวกเขาต้องลงมาหมดเลยเนาะ
อืม
เนี่ยครับ
ครับ
ผมก็ยังไม่เป็นยังไม่เคยแต่น้องเขาบอกไว้
ครับ อืมอืม
แต่ก็ดีอย่างเงี้ยเจาะไว้ให้เพื่อ
ครับ
service
ก็แต่อย่าให้มันเสียง่ายกันแล้วกัน เออใช้สักสามปีห้าปีแล้วถึงเสียกันแล้วกัน
<laughs>
นะ
นี่แหละครับเขาก็
อ่ะโอเค เก๊ะด้านบนเป็นเก๊ะอะไรครับพี่ศักดิ์ ลอง
ก็จัดยังไม่รู้จะใส่อะไรดูดู
ครับ
ก็เนี่ยครับ
ก็เป็นแต่ก็โอเคนะ
ครับเขาก็เจาะไว้
ครับ
เอาไว้ใส่ของ
สองเกะนะ
ครับสองซ้ายขวา
โอเคเลยนะฮะ ลงตัวมากมันมีตัวกิฟกิฟหนีบอยู่แล้วใช่ไหม
เนี่ยครับ ใช่ครับ
ครับตัวนี้เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยมัน
เนี่ยครับ เป็นตัวล่าง
มันจะมีกิฟกิฟหนีบตัวนี้นะฮะก็คือไม่มีเลื่อนออก
ครับ ครับ ไม่ขยับ
อ่าไม่ขยับนะครับไม่ใช่ว่ารถขับแล้วดังกุ๊ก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 ไม่ใช่
ลองลองขับดูแล้วไม่มีกุ๊กกักกุ๊กกักเลยไม่มีเลยครับ
โอ้โห
ก็จะมีเสา อาร์ วี ถ้าถ้าเราถอดนั่นแหละก็จะมีขยับหน่อยก็จะมีช่องนี้อีกช่องหนึ่งนี่อันนี้ไว้เก็บเดี๋ยวผมว่าจะหารูปไอ้ที่เราชอบถูกใจอ่ะ
ครับ ครับ อ่าฮะ
อ่ามาใส่หน่อยมา
ตุ๊กตาป่ะเนี่ยเขาให้ใส่ตุ๊กตาป่ะ
<laughs> ตุ๊กตาคงไม่เอาขอเป็นรูปแบบอืมคลาสสิกคลาสสิกหน่อย
เออ อ๋
อ่านะครับจะชอบอย่างนั้น
อ อืม อืมอืมโอ้ยอยากเห็นตอนพี่แต่งรถเสร็จแล้วจริงๆเลยว่าดีไซน์จะเป็นยังไงมันบ่งบอกเราเลยนะ
ครับครับ อืมเดี๋ยวต้องลองนะครับ
ครับอืม
เดี๋ยวหารูปสวยๆงามๆหน่อย
ครับ
นี่ในกรณีก็มีแอร์
ครับ
ตัวนี้โอ้โหจำเป็นมากเลย
ครับ
ผมว่าจอดเราก็ต้องนะถ้าร้อนเราก็อยู่ยากเลยช่วงนี้
ถูกต้องพี่ไดกินอินเวอร์เตอร์ เก้าพัน บี ที ยู เนาะ
ครับลองลอง
ลองยังลองยัง
ลองลองอยู่กับบ้านไม่ได้ลองไปไหนเลย
อ่าอ่าเย็นดีไหม
ก็เย็นเย็นเย็นครับ เย็นดีเลยละนอน
ครับ
ไม่เปลืองไฟบ้านอ่าว่าเพราะเราใช้ไฟรถเลย
อ่า อ่าฮะแต่บอกไว้ก่อนนะแอร์บ้านพวกนี้เวลาขับรถไม่ต้องอย่าเปิด
นั่นแหละครับ อ๋อเลยครับ
เปิดไม่ได้นะพี่นะใช้แอร์รถยนต์ไปนะเพราะว่าเดี๋ยวคอมเพรสเซอร์มันจะน็อก
อ
มันืคอมเพรสเซอร์มันไม่ได้สร้างมาเพื่อการสะเทือน
ม อ๋อเออ
ครับแอร์บ้านมันจะติดฝัง fix อยู่ที่บ้านอย่างเดียวครับคอมเพรสเซอร์มันก็เลยไม่ได้การสะเทือนดังนั้นเนี่ยเวลามันเวลาเราขับอย่าเปิด
อืม โอ้
นะครับเดี๋ยวตกหลุมหนักๆมี
เรา เหรอโอ้ขอบคุณเลยสำหรับข้อมูลผมนี่กะจะเปิดฉ่ำอย่างเดียวเลย
ใช่ <laughs> นู่นแอร์รถยนต์ก็น่าจะฉ่ำอยู่
<laughs> ครับ
นั่นนะครับ
ขณะแอร์ส่งมานี่แหละ
ใช่ใช่เวลาจอดเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยเอาเลยคราวนี้นั่นแหละ
อืมครับ
โอ
เนี่ยครับ
อ่ะโอเค
แล้วก็แล้วก็มีเนี่ยโต๊ะเอาไว้นั่งกิน
เออ table ตัวนะฮะตัวนี้
ครับ นี่
top ตัวนี้ไม่ธรรมดาฮะยาวมากเลยพี่กี่เมตรเนี่ย
ยาว โหน่าจะสัก
เกือบสองเมตรนะ
เกือบสองเกือบสองน่าจะเมตรแปดสิบเลยมั้งเมตรหก้สิบเมตรเจ็ดสิบ
โอ
นี่
นี่นั่งกันสี่คนแบบ
สี่คนกะไว้นี่แหละครับครอบครัวสี่คนพอดีเลย
อือหืออือหือ
กะ ฝั่งละสอง
โหถ้าอาร์มจะ ตรงนี้เวลาใส่แก้วเวลาแก้วแก้ว
เจาะนะเจาะแก้วไว้นะ
อ่าเจ้าแก้วหน่อยเอามือปัดไปโดนแล้วร่วงกิ้ง
เออต้องต้องย้อนไปหาน้องน้องทำไงก็ได้นะเจาะให้พี่หน่อยเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ครับ อืมเนี่ยครับ
สี่คนก็สี่รูเนาะ
น้องเขาก็แนะนำให้ถ้าเป็นต้นเดียว
ครับ
ต้นเดียวนี่จะมันจะโยก
ใช่
โต๊ะมันจะโยกให้น้องก็แนะนำเลยต้องสองพี่
อ่าใช่
เราก็เออจริงของน้องเขาเพราะช่วงนี้มันยาวต้มยาว
เออ มันยาวมาก
ครับ
ครับ
นี่แหละครับ
ผมเชื่อผมเถอะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พี่ศักดิ์ออกคลิปเมื่อไหร่นะพี่ศักดิ์จะไม่ได้ยกตัวนี้ขึ้นมาเลยพี่พี่จะเป่าปูเป็นที่นอนไปทั้งหมดเลย
จะนอนจะนอนกันอย่างเดียวแล้วมันผมว่าลูกลูกลูกผมนอน
ใช่ใช่นอนเล่นกันอะไรเงี้ยคือปูเป็นที่นอนไว้
อ่า
ตลอดเลยนั่นคือสถิติของแต่ละคนที่ที่ทำไปผมก็ถามเขาว่ามีโอกาสได้ ตั้งเป็นโต๊ะอย่างนี้ไหมบอกไม่มีโอกาสเลย
อ๋อ
ปูเป็นที่นอนไปแล้วก็เอาของวางวางวางในเนี้ยเต็มแล้วของก็จะเต็มอยู่แล้วนั่นแหละ
อืม เนาะ แต่ถ้าฝนตกเราคงจะได้ใช้ใช่ไหมฝนตกนะได้ใช้
อ่าถ้าของโตโอเคอาจจะได้ใช้ ไม่ใช้นะฮะ
เออครับคงคงคงจงเป็นแบบนั้น แต่ผมว่ามันมันก็นั่งแล้วมันก็เออ ใช้ได้ใช้ได้
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเป็นที่นอนกันดีกว่าพี่ศักดิ์ปรับเป็นที่นอนให้ผมดูหน่อย
ได้ ปรับจากโต๊ะเมื่อกี้เป็นเตียงนอนแล้วครับ
ครับ
เนี่ยครับ
เตียงนอนมันใหญ่ขนาดนี้ความกว้างคูณยาวมันเท่าไหร่ครับพี่ศักดิ์
เออแต่ยาวร้อยร้อยแปดสิบเมตรแปดสิบ
เมตรแปดสิบนะ
เมตรแปดสิบแต่กว้างก็เข้าตัวรถเลยครับ
อ่าฮะ เข้าตัวรถนะ
ตัวรถผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่
น่าจะประมาณเมตรเจ็ดสิบนะครับความกว้างอะนะน่าจะได้อยู่ไม่ไม่หกสิบก็เจ็ดสิบนี่แหละพี่เวลานอนนี่พี่จะนอนทางขวางกันได้ปะ
แล้วครับ ถ้าถ้าสองคนผมว่า
พี่ลองนอนที่พี่ศักดิ์พี่ศักดิ์ลองนอนขวางให้ผมดูหน่อยสิ
วางเออ
เออ ว่าของพี่นี่นอนได้ไหม
ได้ อันนี้ขวาง
ถ้าตัวพี่นอนได้นี่ครอบครัวพี่น่าจะนอนได้หมดนะ
ได้ได้นะ
ได้นะ
ได้ได้ได้
เออได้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  ขดขานิดนึงโอ้โหเนี่ยนะเวลาเวลาคนนอนมันก็จะมันก็ไม่ได้นอนขนาดนั้นใช่ไหมเออหมอนตั้งนิดนิด
ครับ ครับ
โอ้ได้ได้พี่ศักดิ์
ถ้ามากันสี่คนครอบครัว
ครับ
ผมว่าผมต้องมานอนข้างล่างแน่
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวนะมันเดี๋ยวนะมัน อ๋อ
<laughs> เป็นช่อง
ได้
นะ
เอาขายื่นเออเนี่ยเนี่ยมันมันอย่างเงี้ยเห็นไหมเห็นไหม
ใช่ ครับ
ก็ พี่นอนเอาหัวไปทางนู้นนะแล้วเอาขาแยกแยกเข้ามาข้างในนี่นะ
ใช่ ใช่ครับ
โอ้โห มันคำนวณเนี่ยจริงๆเลยนะเนี่ยรถคันนี้ ข้างบนนอนสามคนใช่
อเนกประสงค์เลย อเนกประสงค์มากอันนี้
อเนกประสงค์จริงๆเนี่ย
ใช้ใช้งานได้ทุกฟังก์ชัน
เออแบบนี้นอนได้สี่คนจริงๆ
นี่แหละ
โอ้ยออกแบบดีมากๆที่นอนหนาเท่าไหร่พี่
ไม่แน่ใจผม
สองนิ้ว
น่าจะสองนิ้วอะครับ
อ่าสองนิ้วนะครับ
เดี๋ยวเหลือต้องไปซื้ออุปกรณ์พวกเครื่องนอนมา
ครับ
ตอนนี้เรายังไม่ได้ซื้อมาลงเลยเพิ่งได้รถมา
อ่าฮะ อ๋อเพิ่งได้รถมาเนาะใช้ท็อปเป็นผ้านวมใช่ไหมพี่มาปู
ครับ ใช่ครับ
อีกทีหนึ่ง
เป็นผ้านวม
ครับข้างล่างสองฝั่งนี้มันเป็นอะไรครับพี่ศักดิ์
สองฝั่ง
ครับเอาเปิดเลยดีกว่า
ไม่
ดู มันน่าจะเป็นถังน้ำนะ
เป็นถังไม่มีผมผมไม่มีถังน้ำเป็นเก็บอุปกรณ์ได้ครับ เนี่ยครับ
อ๋อเป็นเก๊ะเก็บของ
เก็บของครับ
ครับอืม
ของฝั่งน้องเขาเจาะไปให้เรียบร้อย
ครับ
เนี่ยครับ
อันนี้เป็นอะไรฮะพี่
เหมือนกันครับ
เหมือนกันอ๋อ
ครับ ยังยังไม่เรียบร้อยดูช่างเนี่ยน้องอาร์มเอาของคืนไปด้วย
ครับ ครับ ดูสิดูสิโอ้โอ้ย มีครีมครีมตัดลวดนะ
อ่า
เออครีมตัดลวดที่ที่อาร์มอาร์มลืมไว้ในรถนะฮะอันนี้
เนี่ย
โอ้ถ้าเป็นถ้าเป็นอย่างนี้อีกหน่อยนี่มันจะต้องมีสว่านนะมีอะไรพวกนี้
เออเอามาให้ครบนะผมจะได้ทำงานได้
<laughs> เออว่าเออช่างลืมของไว้ในรถลูกค้าสุดยอดเลยเรียกค่าไถ่ก็แล้วกันถ้าจะถ้าถ้าอยากได้ก็
ครับ เออ
ทำเพิ่มให้หน่อยฝั่งนี้มีอะไรครับพี่พี่ศักดิ์
เออเหมือนกันไหมเดี๋ยวอึ๊บ เหมือนกันครับ
โอ้ไม่ใช่ใช่
ช่องช่องเก็บของเยอะมาก
โอ้เก็บของอย่างเดียวเลย
เก็บของ
ครับ
ก็น่าจะเก็บชุดเครื่องนอนเนี่ยแหละครับ
ครับ อ่าฮะ
เยอะเยอะใช้ได้เยอะน้องก็เจาะไว้ให้ยิ่งข้างๆก็มีอีกมีสอง
พี่ศักดิ์การออกแบบไฟแบบนี้เราบอกน้องอาร์มหรือว่าน้องอาร์มป้ายยามาให้เรา
อ๋ออันนี้น้องเขาป้ายมาให้ครับ
ป้ายมาให้เลยใช่ไหม
ป้ายมาให้
ออกแบบออกแบบมาให้เลยว่าเฮ้ยแบบสวยๆมันต้องเป็นแบบนี้ซ่อนไฟไว้ใน รางไม้
ในรางรางไม้สวยงาม
อ่า เป็นไฟ แอล อี ดี เม็ดนะสวยมากๆแล้วก็พอไม้สีเหลืองอะมันโดนมันโดนแสง warm light อะพี่ นี่ขนาดยังไม่มืดนะมันขนาดนี้แล้วอะ
ใช่ สวยสวยสวยเลยผมเออเห็นทีแรกถูกใจ
อืม ใช่ครับ อือฮึ
แล้วน้องก็ใส่ไฟมีทั้ง อ่าถ้าเราปิดอ่า
ครับ
อันนี้ด้านหน้า
ครับ อ่าฮะ
ครับ มีด้านหลัง
อ่าฮะ
ปิดได้เลย
อ๋อ
เนี่ยครับ อันนี้
สวิตช์ไฟตรงนี้เหรอ
ครับนี่
อ๋อ
จะมีฝั่งนู้นก็มีด้านด้านบน
อืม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 
อ่า
อุ้ยติดไว้ให้เยอะเลยมากๆเลยนะเนี่ย
เนี่ยครับ
ครับ ก็คือถ้าเกิดเราทำกิจกรรมกันอยู่ด้านหลังรถอย่างเงี้ยเปิดอย่างรถอย่างเงี้ยเราก็แค่เอื้อมมือไปอย่างนี้ก็ได้เลย
ถูก ครับ ใช่ลงอยู่ข้างล่างเปิด
อ่าฮะ
ได้เลยสะดวก
อ๋อ
แต่ผมว่าลูกสาวผมไม่ลงจากรถแน่เลย
แน่นอนอย่างนี้
จงตรงช่องแอร์พอดี <laughs> แล้วก็ท่องโลกอย่างเดียว
<laughs> พี่ศักดิ์ไม้ไม้ที่ที่น้องอาร์มเลือกใช้เนี่ยมันเป็นไม้เซาะร่องมาหรือปะ
เป็นซอร่องครับน้องไม้สนซอร่องครับ
เซาะร่องใช่ไหมก็แค่เอามาประกบกัน
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
เขามีร่อง
ครับ
สวยงาม
ว่าแล้วมันทำไมถึงเนียนเข้ากริบขนาดนี้
ครับ
อืม
ก็เหลือเดี๋ยวที่บอกว่าต้องไปใส่ม่าน
ครับร้องขอชีวิตแน่นอนถ้าพี่เปิดยี่ห้านี่ไม่ได้นะต้องยี่หกยี่เจ็ดไม่งั้นหนาวตาย
ใช้ได้เลย ครับ ครับ
ไอ้ตัวนี้เป็นอะไรฮะพี่ศักดิ์
เป็นจะเก็บของเหมือนกันครับ
อ๋อที่มันเหลือนะฮะก็เลย
ไอ้
ทำให้เป็นที่เก็บของไป
ทีแรกน้องเขาเอ่อปิดธรรมดาแต่ผมขอน้องอาร์มเจาะให้พี่หน่อยเผื่อพี่อยู่ใกล้ๆอะไรยัดใส่ตรงนี้เลย
อือฮึ ใช่ใช่ใช่
ของเล็กๆน้อย
อือฮึ
ๆเนี่ยครับ
ก็โอเคมีสองข้างทั้งสองข้างเลยนะ
ครับสองข้างเลยสองข้างเลยครับ
ครับฝั่งนี้ก็มีเหมือนกัน
บอกน้องให้เขาเจาะ
อือฮะ
ก็โอเคสวยงาม
ครับ
เน้นเพราะว่าใช้งาน
แต่ตอนนี้ก็คือเวลานอนอ่ะเราจะหันหัวไปทางไหน
ต้องดูว่าเราไปจอดยังไงก่อน
อ่า
<laughs> นะ ผมว่า
ถ้าพี่หันหัวไปทางแอร์ ถ้าแอร์ไม่หยด
อ๋อ
มันจะมันจะ work กว่า
ครับ
แต่ถ้าเกิดพี่หันมาอย่างเงี้ยแล้วแอร์อย่างเงี้ยพี่จะหนาวมากพี่จะเย็นเย็นมากนั่นแอร์เป่าใส่หน้าจะนอนลำบาก
ใช่ อ๋อนั้นต้องไปโหดู
เอาหัวไปนี้เอาตีนมางี้เอ
อยู่ใต้แอร์ อ่า
อดีกว่า
ครับ
แต่แต่ถ้าน้ำไม่หยดนะแต่ถ้าน้ำหยดก็ว่ากันอีกทีแต่ไม่น่าหยดหรอก
ไม่ไม่มีนะผมลองเปิดดูไม่มีหยดเลย
อืม นั่นแหละครับ
ครับ
ต้องเอาหัวไปทางนี้
ครับ ก็โอเค
อือฮึ
สวยงาม
ครับ
ถูกใจมากครับเอ่อด้านล่างข้างนอกเป็นที่เก็บ
อันนี้คือโซนด้านหลัง
ครับโซนด้านหลังยาวที่เก็บของยาวมากเลย
และ โอ้ย
ลึก
มันยาวขนาดไหนฮะพี่พี่ดึงให้เกือบสุดเลยดิ
โอ้เยอะเยอะเยอะ
อ๋อประมาณเมตรเมตรยี่สิบเนาะ
ครับ
ประมาณนี้ได้เลยนะ
ครับ
นะใส่อะไรก็อยากจะใส่อะไรก็ใส่ได้นะฮะก็ไปเซ็ตใส่เอา
ใช่ครับ ใส่เต็นท์ถ้ามีแบบไปหลายๆคนผมว่าก็เอาเต็นท์ไปได้อะไรไปได้ใส่
นะครับ อ่าได้ครับ ได้ครับแล้วร่องตรงกลางฮะร่องตรงกลางเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าทะลุไปถึงด้านหน้าเลยนะ
ครับ
เออก็คือ
ตรงเนี้ยผมว่า อะไรของก็เก็บได้นะเก็บยัดมาได้
ใช่ แต่ถ้าเกิดวันไหนที่เราอยากจะเอาจักรยานใส่สักสองคันเลยนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป
นะจักรยานพับได้เลย
โอ้ใส่จักรยานก็ใส่ได้นะ
ครับ
เออถ้าวันไหนเอาจักรยานไปด้วยนะพี่นะ
ต้องมีต้องมีโอกาสได้ใช้แน่
อืม
ครับ
มันออกแบบดีออกแบบดีแล้วก็อย่างที่บอกอะ
นอน
นอนจากเอาหัวฝั่งนู้นแล้วก็เอาขาเข้ามาเนี่ยอันนี้ได้ชัดเจนที่สุดเลย
นอน ครับ สวยงาม
อืม
ได้ได้ใช้งานแน่อันนี้
ได้ใช้งานได้ใช้งานแน่นอนแล้วเก้นี้เป็นอะไรฮะพี่ศักดิ์
ครับ อ๋ออันนี้เป็นคอย คอยแอร์แยก
อ๋อโอเคโอเคเนี่ยขอดูแอร์นิดนึง
ครับ ครับ
โอ้ย อ่านี่เป็นเป็นอินเวอร์เตอร์แล้วตอนนี้แอร์กำลังทำงานอยู่นะครับก็คือตัวนี้เป็นคอมเพรสเซอร์นะครับแล้วตัวด้านในสุดนู้นก็จะเป็นชุด
โหก็ ครับ
control นะฮะ แล้วตัวนี้ก็เป็น switching ฮะแปลงไฟ
อืม
นะครับ
ช่างเขาล้วงมือเข้าไปทำได้ไงเก่งนะ
อ่าทำตอนที่ยังไม่ได้ปิดนะพวกนี้นะครับผม
อ๋อเก่งเก่ง
ทำก่อนนะฮะก็คือโครงสร้างเนี่ยเป็นไม้เขียวนะฮะคุณผู้ชมจะเห็นเป็นไม้ไม้เขียวนะไม้เขียวแล้วก็ ปิดด้วยไม้ ไม้สนประสานอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้คุณผู้ชมอาจจะมองเห็นนะอันนี้พัดลมกำลังหมุนเห็นไหมคุณผู้ชมจะเห็นว่าพัดลมกำลังหมุนถ้าเป็นอินเวอร์เตอร์เนี่ยเราจะใช้เป็นลักษณะแบบนี้ก็คือหมุนเพื่อหลอกหลอกว่าเซ็นเซอร์ว่าตอนนี้มันกำลังหมุนทำงานอยู่นะฮะถ้าเกิดเพราะว่าอินเวอร์เตอร์มันจะเป็นหมุนแบบตลอดเวลา ดังนั้นเนี่ยตัวนี้ก็คือพัดลมหลอกเฉยๆแต่เราก็เลยเอาใบพัดออกแล้วก็ให้มันดูว่าเป็นหมุน เดี๋ยวดูความเย็นนิดนึงอ่านี่เย็น อันนี้อ่านี่เย็น นี่ท่อเล็กท่อใหญ่ เติมน้ำยาแอร์เติมตรงนี้ โอเคเลยนะฮะ พี่ศักดิ์ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่ทำมาเนี่ย
ครับ
งานไม้นี่ราคาอ่างเขาคิดเท่าไหร่
งานไม้น้องอาร์มเขาคิด เจ็ดเจ็ดหมื่นห้าครับ
เจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดหมื่นห้าครับ
เจ็ดหมื่นห้า
ครับ
แล้วแบตเตอรี่เท่าไหร่ฮะ
แบตเตอรี่ มีแบตเตอรี่
ยี่
สองร้อยสองแอมป์
ยี่สิบสี่โวลต์สองร้อยสองแอมป์
สองร้อยสองแอมป์ครับแล้วก็มี
ครับ โซลาร์เซลล์
อ่าโซลาร์เซลล์
อืม
น้องอาร์มเขาคิด แปดแปดหมื่นเจ็ดเอ้ยแปดหมื่นเก้าแปดหมื่นเก้าแปดหมื่นเจ็ดผมจำไม่ได้ละ
อือฮึ อือฮึ
ครับสองพันนี่แหละ
อ๋อก็คือก็คือแบตเตอรี่กับอ่าโซนแอร์โซนแบตเตอรี่แล้วก็โซลาร์เซลล์อยู่ในกลุ่มเดียวกัน
ใช่ครับ
นะก็คือ
เป็นเป็นกลุ่มเดียวกันแยกกันไปเป็นแปดหมื่นก็แปดหมื่นเจ็ดหรือแปดหมื่นเก้าผมจำไม่ได้ละ
แปดหมื่นกว่าบาท อ่าโอเคแปดหมื่นกว่าบาท
ครับ
ปลายๆ
แปดหมื่นปลายๆครับ
นะครับแล้วก็งานไม้นี่ก็เจ็ดหมื่นห้าก็แค่นั้นเลย
แค่นั้นครับ
ก็ตกละแสนนิดๆนะเนาะ
ครับอ๋อมันมี rack อีกอันนึง rack อีก
อ๋อ
rack อีกหมื่น หมื่นหมื่นนิดๆหมื่นนิดๆผมจำเลขไม่ได้
ครับอือฮึ อ๋ออือฮึ
ครับ แต่น้องอาร์มเขาจัดการให้หมด
ครับ
ครับ โอเคก็ลงตัวสวยงาม
อือฮึ
เนี่ยครับ เดี๋ยวรอหยุดยาวๆจะได้ออกสักครั้ง
ครับ
ลองลอง ลองใช้ชีวิตแบบที่เรา
อืม
ฝันไว้มั่ง
ตรงไหนฮะตรงไหนมุมไหนที่พี่ว่าเอ้ยมันออกแบบดีเว้ยอ่ามันใช้ได้อะออกแบบมาแล้วแต่ผมเห็นแล้วนะผมผมก็เห็นแล้วนะเดี๋ยวผมจะบอกว่าผมชอบตรงไหน
นี่เลย ตรงนี้เลยผมว่าตรงนี้นะหาโต๊ะมานั่งตัวหนึ่ง
อ่ะ อ่า
นั่ง
เทควิวด้านขวา
ใช่ครับ
อือ
สวยสวยงามเลยตรงนั้น
อืม
จอด แล้วเปิดให้อากาศโฟเข้ามาก็
ครับ
ก็ดี
อืม
ผมดูแล้วผมชอบตรงนี้มุมนี้เดี๋ยวแต่ผมจะไปหาโต๊ะ
อืม
น่ารักน่ารักตัว
เก้าอี้มาตั้งนะ
ใช่ครับ
เออ
เก้าอี้มานั่ง
ยิ่งจะเป็นเก้าอี้หมุนได้เนี่ยยิ่งโอ้โห
ตัว ใช่แจ๋วเลยครับ
แจ๋วเลย อืม
หันไปก็ไปตรงนู้นก็ได้ทำใช้ทำงานใช้งานได้
ใช่ อือฮึ
สวยงาม
แต่ที่ผมชอบนะผมชอบระแนงอ่ะผมเพิ่งเคยเห็นไงฮะไอ้ตรงที่ทำระแนง ด้านหลังคนขับอ่ะเออออกแบบดีอ่ะไม่เคยเห็นคันไหนคนไหนเขาทำกัน
คอนโดคอนโด
ใช่ใช่
เหมือนคอนโด
ออกแบบดีแสดงว่าอาร์มนี่ต้องเป็นฮิตทีเรียเอ้ยไม่ใช่
ออกแบบ
interior แน่นอน
ก็อันนี้บันไดนะครับ ขึ้นไปข้างบน แหลก ผมว่า ผมต้องหาเก้าอี้ขึ้นไปนั่งข้างบนนี่แหละ
ครับ
เดี๋ยว ต้องหา สักตัว ไปนั่งข้างบนชอบอยู่แล้วล่ะ
อ๋อ
อืม
สายนี่มันเป็นสายอะไรอ่ะพี่ศักดิ์ที่มากับบันไดอ่ะ
อ๋อสายนี้เป็นของเอ่อชาร์จ โซลาร์เซลล์ครับ
อ๋อโซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์ไม่ได้เจาะรถใช่ไหมวิ่งตามบันไดลงมาแล้วก็ไปไปเจาะข้างล่างเอาอ๋อ
ครับ ไม่ได้เจาะ ครับไปเจาะข้างล่างครับ ช่างก็แนะนำว่าถ้าเจาะบนตัวรถ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื่องการรั่ว
อ่ะอ๋อ
เรื่องรั่ว
ครับ
น้ำเรื่องเป็นปัญหาเรื่องรั่ว
อือฮึอือฮึเอาแบบนี้มันก็โอเคนะพี่นะเพราะว่าสายโซลาร์เซลล์นี้ไล่ลงตามบันไดเพราะว่าเรามีบันได
ครับ แบบนี้ก็โอเค ครับ
นะฮะ
เขาก็เก็บงานโอเคเรียบร้อย
ครับ
ครับเนี่ยแหละ
อือฮึ
ก็สวยงาม
ใช่ครับ เราเราต้องเสี่ยงนิดนึงแหละเกี่ยวกับเรื่องการ การการที่ ตำรวจจะจับบันไดข้าง บันไดที่มีอยู่ด้านข้างเนี่ยคืออันเนี้ย
อ๋อเลย
รถตู้ที่มีบันไดอยู่ด้านข้างจะเป็นจุดสนใจของเจ้าหน้าที่นิดนึง นะครับ
อืม
ถ้าใครเขาไม่สนใจเขาก็ เขาก็ปล่อยผ่าน
พี่ๆเขาอาจจะเห็นใจเราเอาของขึ้นไปเก็บด้านบนได้อะไรได้นะครับ
อ่า โอเค
เพราะเราโยนขึ้นไปไม่ถึง
ครับ
พี่ๆเขาก็ต้อง
มันผิดข้อหายื่นออกด้านข้างรถ เท่านั้นเองครับ
อ๋อ ครับ
โอเค
ครับ
อ่ะเดี๋ยวนะบันไดบันไดกับ rack เนี่ยชุดเนี้ยหมื่นหนึ่งใช่ไหมพี่ประมาณนี้ป่ะ
หมื่นหมื่นกว่าหมื่นต้นๆเนี่ยจำไม่ได้เลยครับ
ครับอือฮึ
น่าจะมาสัก หมื่นสามแล้วผมไม่แน่ใจแต่ไม่เกินหมื่นสามนะครับ
ครับ อืมนี่ก็คือแต่มันขึ้นง่ายนะบันไดตัวเนี้ยไม่รู้ว่าทำที่ไหนของอาร์มใช่ไหมเพราะว่าเขาเขาจะจะเว้นเว้นช่องตรงเนี้ย
ครับ ขึ้นง่าย ใช่ครับของอาร์ม
ออกมาให้ให้มันมันห่างสักนิดนึงเพราะว่าเวลาเวลาเราเหยียบอย่างเงี้ย เท้าเราจะเหยียบอย่างนี้
จะจะไม่จะไม่โดนตัวรถใช่ไหมครับ
ใช่บางบางทีมันถ้าเกิดมันออกมาน้อยเหยียบเดินลำบากใช่ใช่
มันลำบากขึ้นลำบากใช่ไหมครับอืม
เออนี่เขาออกแบบดี
ครับ
ใช้ได้เลยนะแล้วก็ดูแข็งแรงมาก
ครับ
ครับ
อืม
โดยรอบรอบรอบรถนี่ก็เป็นเดิมๆใช่ไหมพี่ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหม
เดิมๆ ครับเดิมเลยไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรครับ
อือฮึ ครับ
มีแต่ด้านในแล้วก็ใส่บันไดแล้วก็แหลกก็แค่นั้นเองไม่ได้
ครับ ข้างบนก็เป็นโซลาร์เซลล์สี่ร้อยห้าสิบวัตต์นะฮะ
สี่ร้อยห้าสิบวัตต์ครับ
โอเคเลย
แล้วก็จะมีช่องว่าง
ครับ
ไอ้มุมนี้ผมว่าต้องของมุมโปรดผมแน่เลยต้องขึ้นข้างบน
เออเออเออใช่ใช่มันอ๋อมันเหลือที่ใช่ไหมครับ
ใช่เหลือที่ครับ
สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ mono half cell นะฮะคุณผู้ชมเมื่อกี้ผมขึ้นไปดูแล้วเป็น mono half cell ด้วย นะครับคือแบ่ง partition เป็นสอง สองส่วน ดีมากๆเลย
ผมก็ไปดูไปดูมาก่อน
ครับ
ต้องไปดูน้องเขาทำงานอยู่
อือฮึ
สองสามครั้งกันอย่างที่บอกนะฮะ
แต่ของอาร์มนี่แน่นอนนะครับผมการันตีให้ได้เลยว่าอาร์มไม่ไม่มีสอดไส้ฮะ แบตก็แบตเขาก็ใช้แบตเตอรี่ที่ของใหม่จริงๆเพราะบางคนเนี่ยเอาแบตเก่ามาแล้วมาย้อมแมวให้กับลูกค้าบอกว่าเป็นแบตใหม่อะไรพวกนี้มันก็เป็นอะไรที่แบบว่าไม่ไม่ไม่ควรทำกับลูกค้าที่แบบว่า อาจจะยังไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องตรงนี้
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็ด้วยความไว้วางใจช่างแนะนำอะไรก็เอาตามแบบนั้นสุดท้ายก็จะไม่ได้ มารู้อีกทีหนึ่งก็จะเสีย
ครับ
ครับผม
โอเค
ก็ แล้วเบอร์โทรที่สามารถจะติดต่อพี่ได้ครับพี่
ก็เออเบอร์โทรนะฮะ
ครับ
ศูนย์แปดเก้า
ครับ
ศูนย์ศูนย์หกแปด
ครับ
ห้าเจ็ดเจ็ดครับ
อือฮึโทรมาพูดคุยกันได้
ลองลองคุยพูดคุยกันได้ครับ
อือฮึ
อะไรที่แนะนำได้ก็แนะนำ
ครับ
อะไรที่ ผมไม่รู้ก็
ผมก็ถามพี่
ไม่ตอบไม่ต้องต้องถามพี่ครับ
<laughs> ผมก็ถามกลับเลย
ต้องถาม
เป็นรถอีกหนึ่งคันที่สวยงามนะฮะพี่ศักดิ์ที่ที่ผมเห็นนะถือว่าในงบประมาณแค่แสนต้นๆเนี่ยได้ขนาดนี้นี่ ถือว่าสวยงามมากๆราคาประมาณแสนเจ็ดได้ขนาดนี้นี่ไม่ธรรมดานะฮะได้แบตได้แอร์ได้ งานภายในนะฮะได้ที่นอนนุ่มๆนะฮะได้การชมจากเมียนี่ก็โอเคจบแล้วนะฮะแต่ถ้าเกิดเมียบ่นตลอดนี่ก็ตัวใครตัวมัน นะครับ
ต้องคุยกันก่อนต้อง
<laughs>
<laughs> เจอกันที่ไหนก็ทักทายกันด้วยนะครับ ผมก็เป็นน้องใหม่แล้วกันในในในวงการแคมปิ้งเนี่ยครับ ก็โอกาสหน้าถ้าเจอกันก็ทักกันครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ